ก็จะนะครับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับในการที่จะนะครับร่วมแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองท่าน
สอง ครบแล้วนะ เรียนท่านรองสวงกองจักรนะครับท่านรองเอกชัยจำปาภูลท่านรอง ชัชวาลมหาเทพนะครับท่านผอกลุ่มผอหน่วย เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ห่วงของการแสดงความยินดี พอดีเมื่อวานเข้าร่วมประชุมกับท่านผู้ช่วยภูธร แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นการประชุม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวแจ้งบางอย่างเอาการแจ้งก่อนแล้วกัน ฝากกลุ่มส่งเสริม พี่อ๋อยอยู่ไหนเอ่ย สำรวจโรงเรียนไหนครับโรงเรียนไหนที่สำรวจทุกโรงเรียนว่าจะเปิดเรียนวันไหนกับคุณครูมาทำงานวันไหน อินโฟใหม่มาเดี๋ยวแผนคงจะแจ้ง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้แผนแจ้งพวกเรา เรื่องต่อไปนะครับ ในเรื่องของการทำ วี ที อาร์ ขับเคลื่อนนโยบาย ของสวทและของกระทรวง เดี๋ยวให้ทางแผนเลือกเอาโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง แล้วทำ พี อาร์ ไม่เกินสามนาทีเนาะท่านชุบ ไม่เกินสามนาทีนะครับของเขา นะครับ มีข่าวดี น่าจะมีข่าวดี น่าจะเป็นข่าวที่ดีเนาะ เดี๋ยวเรา อีกเรื่องหนึ่งเรื่องด่วนของนิเทศ ฝากอ่านอย่างจริงจัง อ่านออกเขียนได้อย่างจริงจัง นะครับก็เดี๋ยวในวันที่ไปมอบนโยบายก็จะส่วนโปรแกรมคอยติดตามว่าท่านเกิดไปมีโอกาสไปเยี่ยมมากนะ ใช่ก็มีเดี๋ยวในทางที่ดี
กับน้องทั้งสองท่านนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักเขต ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับน้องวลาลีประวันนะครับนักวิชาการตรวจสอบภายใน
บุญที่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ดูแลคุณแม่ด้วยนะครับก็ ขออวยพรให้ทั้งสองคนนะครับมีความสุขกับที่ทำงานใหม่ ที่ทำงานใหม่ก็เป็นบริบท ของสำนักงานเขต อินไปพยาสอนนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับ แล้ว ทุกคนก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็เชื่อว่าบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นบ้านที่อบอุ่น ผมก็
ดุกดิกได้ดุกดิกได้ ไป
นิ่งหน่อยขอภาพนิ่งหน่อย ทดสอบทดสอบส่งเสริมนะครับส่งส่งเสริมนะครับกลุ่มส่งเสริมการจัด ตาย ทดสอบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Happy Birthday ครับ ท่านยืนขึ้นนะครับ อ่าเราจะร่วมร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันนะฮะ
Happy birthday to เลขสามท่านรองสวงน้องแหม่ม ไม่เอาไม่เอาน้ำลายนะคะ
ทดสอบครับท่านรองสวงครบกี่ขวบปีครับปีนี้ แปดสิบสี่ครับ น้องแหม่มน้องแหม่มเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสี่ครับสี่สิบสองฮะ น้องเกรงขามเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบแปดครับอ่า นะครับกำลังหนุ่มกรอบยี่สิบแปดใช่ไหม นะครับ Happy birthday to you ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในการครบรอบวันเกิดของทุกท่านนะครับ เราเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักเขตได้อวยพรให้กับ
ก็ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะครับของท่านรองสวงในเมื่อวานนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะเชิญไปวันนี้ ส่วนของแม่ กับของเกรงขามวันนี้เลยนะครับ ก็ขอให้ทั้งสามท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในการทำงาน มีเงินมีทอง มีความสุข ส่วนเมียก็ขอให้มีคนเดียว เมียขอมีคนเดียวพอ คู่ครองก็มีคนเดียวพอ แล้วก็ <laughs> ของแหม่มก็ให้แหม่มมีครอบครัวหรือยัง มีแล้วอ่าโอเคมีคนเดียวแล้วก็ ให้ช่วยกันในการทำงานนะครับแล้วก็ ขอให้พวกเราทุกคนด้วยที่มาร่วมอวยพรก็ ให้ได้รับพรเดี๋ยวให้จะให้ท่านรองสวงอวยพรด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักเขตนะครับ ท่านรองสวง
ท่านนุกูลชลศรีนะครับท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ท่านรองเอกชัยจันทภูลท่านรองชัชวาลหานเทพนะครับท่านผู้อำนวยการกลุ่ม หน่วยทุกท่าน คณะบุคลากร ของเขตเรา ทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขต และพวกเราทุกท่านนะครับที่ มอบเค้กวันเกิดและก็อวยพร วันเกิด ให้ ทั้งสามคนนะครับ ก็คำอวยพรทุกคำอวยพร ขอให้ ย้อนกลับไปสู่ทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเช่นเดียวกันครับ ครับแล้วก็ ให้น้องสองสองท่านนะครับน้องอิงกับ น้องเจี๊ยบนะครับนะที่จะได้ย้าย ไปทำงาน ที่ใหม่ทั้งศึกษาธิการเชียงรายแล้วก็สปพะเยาเขตสองก็ขอให้น้องทั้งสองท่าน มีความสุขในการทำงาน นะครับ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็ ร่ำรวย ความสุข เงินทองเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับ ครับ
ต้องฮะกีฬาเปตองครับเชิญครับ
หัวหน้ากีฬาเปตอง
เอาเอาเทรเดอร์ก่อนได้ครับ เทรเดอร์
อยู่ไหมอยู่ไหม
เชิญเดินแก อะไร คะ มาร์คอยู่ไหม น้องบอย น้องใหม่
มาตรงนี้นิดนึงครับ
สองฟากก็จริงแต่ป้าไม่มีรออยู่ดี